ขณะนี้ สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ไม่ต้องก้มเด้อยกน้ำขึ้นยกไม้กวาดถวายไหม
สาธุสาธุ
ถวายไม้กวาดก็เอายกให้เพื่อนเลยถวายไม้กวาดนะครับ
เตรียมพร้อมเลยนะพี่นะ อ่า อ่ายกน้ำเลยพี่ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
ลุงวันยาวจะกลับแล้วนะคะ
ครับผมพี่ขอบคุณครับ
เบอร์โทรไหมคะ
ไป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 รอรับพรจากหลวงตายัง
บอกแล้วค่ะ กลับไลน์แล้วค่ะ
บอกแล้วเนาะ ครับผมนะครับขอบพระคุณครับ รถรถไปไม่ได้นะพี่มาโค้งนิมนต์หลวงตาโค้งมา รถมันติดหลายคันครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับช่วงบ่าย นะครับอากาศร้อนมากครับผมวันนี้ สาธุสาธุครับผม อ่า ครับ ยกน้ำนะครับผม นะครับสิ่งของที่นำมาถวายยกขึ้นเลย อ่าของคุณพ่อจับไว้นะครับเนาะจับรวมกันก็ได้นะคุณพ่อเด้อ
น้ำขึ้นมองหลวงตาไม่ต้องก้ม
ครับบ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับที่ทำทุกท่านทุกคน นะครับ ถอดถอดหมวกด้วยนะพี่นะ พี่ถอดหมวกด้วยเด้อ ถอดหมวกด้วยครับ อ่านี่
จับน้ำไปเลยจับน้ำไปเลย
จับรวมไปเลยนะครับ
เงยหน้ามองหลวงตาเลยจับน้ำไว้จับจับไว้จับไว้เออสาธุสาธุเด้อ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนผ้านี้ถวายหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ถวายหลวงตาไม่เคาะให้นะครับ
ไม่วางไม่วางไม่วางไม่ถวายวางวางไว้ข้างล่าง
แม่ส่งหลวงตาแค่นี้นะคะ
ครับผมคุณแม่ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยด้วยคุณแม่เด้อ
จ้า
ครับผม อ่าคุณแม่ท่านบอกว่าส่งหลวงตาถึงแค่นี้นะครับสาธุครับผม
ยกยกขึ้นแล้วครับยกน้ำขึ้นแล้วมองหลวงตาเลยนะครับ ยกน้ำขึ้นมองหลวงตานั่งตัวตรงๆเลย
นั่งตัวตรงๆไว้นะครับ ผม
เออนั่งตัวตรงๆยกน้ำขึ้นมองหลวงตาเลย หลวงตาจะไม่ได้ก้มนะครับเออเจ็บเอวดิ หลวงตาเจ็บเอวเออ เอาออกไป เอาวางวางไว้หมวดถอดหมวดถอดให้เออถอดหมวดไว้
ครับ อ่าบ้านเชียงกมล เชียงกม เชียงกม โอ้ย
ตาสั้นตาสั้นซื่อๆนี่
โอ้ย ไปผมหันไปเพื่อผมอ่านเลย
ตาตาสั้นซื่อๆนี่เมื่อกี้นี่อ่านซื่อๆนี่
โอ้ยอ่านแล้วผมก็หยุดเอะใจนะครับเมื่อกี้นี่อาเชียงคม
กูจอบเมาอยู่ก็เมาอยู่บอกว่าพลาดเพราะอะไรนี่
เออมองเห็นปุ๊บพูดไปก่อนแล้วนะครับเรา
เออก็ได้เลยอยู่นี่นี่เออก็เอารถเอาบุญรวดกัน นั่งลงครับนั่งลงเออ
บ้านเชียงกลมนะครับพี่น้องญาติธรรม ผมบอกว่าเชียงกมล โอ้ยเปลี่ยนชื่อบ้านเขาอีกแล้วนะครับ เชียงกลม เอออะไรครับ ผมก็คิดว่าแต่ผม อ่านผิดคนเดียวนะครับข้างหลังนี่ก็เลงไว้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ดิ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผมโอ้อากาศร้อนตาลายไปหมดแล้วครับ มองไปเห็นปุ๊บผมก็อ่านเลยนะครับ นะครับเรา สวัสดีทุกท่านทุกคนครับยกขึ้นเลยนะพี่เด้อ ครับผม เอา หลวงตาหัวเราะเลยครับเมื่อกี้ดิ อ่าข้างหลังก็เลงไว้เหมือนกันเหมือนกับผมเลยอ่านเหมือนผมเลยครับเราหัวเราะกันเลยครับสาธุสาธุครับผม หลวงตามาก็ยกขึ้นนะครับ พนมมือไว้นะครับผม เตรียมพร้อมเลยนะคุณแม่เด้อพนมมือไว้ครับผมคนไหนมีน้ำมีสิ่งของยกขึ้นเลยครับผม
ไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหลวงตาเลยยิ้มให้เลย
สาธุสาธุครับ นะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ ครับพี่น้องญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับเยอะตลอดเส้นทางเลยนะครับวันนี้ จาก ที่โอ้หลาย หลายวันนะครับในรอบเดือน มีนานะครับที่ ไม่ค่อยมีพี่น้องนะครับ ยกน้ำด้วยนะคุณแม่เด้อยกน้ำได้ไหมยกน้ำขึ้นด้วย น่ะน้ำที่เรามามาถวายอ่ะ
ตรงๆเลยอ่า
อ่า
มองหลวงตาเลยยิ้มด้วย
บอก <laughs> พี่พุทธ พี่พุทธจับมือจับมือคุณแม่ใส่น้ำเลย ผมบอกยกน้ำคุณแม่เขาก็มองผมเฉยๆเออพี่พุทธก็เลยจับมือคุณแม่ไปแตะที่น้ำไว้น้ำนะครับที่เรานำมาเนี่ยต้องยกขึ้นก่อนนะครับอย่าได้ทำยกขึ้นก่อน นะครับถ้าเราไม่ยกนี่ ก็ไม่หมายกับถึงไม่หมายความว่าเรายังไม่ได้ถวายนะครับ ให้ยกขึ้นนะครับ สาธุสาธุครับนี่ ครับ อากาศวันนี้ ร้อนมากๆเลยแหละครับเนาะ พื้นถนนลาดยางนี่ นี่ตัวตรงไว้นะครับ
ยกน้ำขึ้นทำตัวตรงๆมองหลวงตาเลย
มองหลวงตาเลยครับมองหลวงตายิ้มให้หลวงตาด้วย
ครับ ตาเลยยิ้ม
วางลงครับพวงมาลัยบูชาที่บ้าน
ถวายไหมครับถวายเนาะ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยครับ
สาธุครับ
อันนั้นบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวหาย เป็นความลับ จับเร็ว ถอดหมวกให้เด็กหน่อยเร็ว
เดี๋ยวลูกสาวไม่ได้คอเร็ว
วางเลยครับวางลงวางลง
แดดมันร้อน พื้นมันร้อนระวังดีเอาน้ำมาหดให้หลวงตาเหยียบจังเย็นไปจะว่า
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ